บทที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ มีบางอย่างผิดปกติกับโลกใบนี้ ไปมู่ฟานนั่งอยู่ในห้องเรียนมองไปรอบๆอย่างสงบเหงื่อเย็นๆไหลออกมาที่หน้าผากตลอดเวลา ไม่ไกลนักสาวๆรวมตัวกันเป็นสองสามคนคุยกันเสียงดังเกี่ยวกับกีฬา แต่เห็นได้ชัดว่าก่อนหน้านี้พวกเขาไม่สนใจเรื่องดังกล่าวเลย เฉพาะผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเสื้อผ้าสวยๆและกระโปรงและอื่นๆเป็นสิ่งที่พวกเขาสนใจที่จะพูดถึงมากที่สุด นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เขาอยากจะพูดออกไปจริงๆ แต่เมื่อเห็นว่าทั้งเด็กผู้หญิงที่ทำพฤติกรรมเหมือนผู้หญิงเหล่านี้หรือคนอื่นๆรอบๆพวกเขาดูเหมือนจะคิดว่าฉากนี้ผิดปกติ แต่ก็ยอมรับดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงพูดตรงๆเขาสำลักกลับความสงสัยเต็มท้องของเขา จากนั้นไปมู่ฟานก็หันความสนใจไปที่เด็กชาย หากพฤติกรรมที่ผิดปกติของสาวๆทำให้เขารู้สึกประหม่าและหน้าแดง พฤติกรรมของหนุ่มๆก็ทำให้ผิวของเขาคอเลือดพลาน ตัวอย่างเช่นลิวฮาโอยูซึ่งนั่งอยู่เบาะหลังเป็นแฟนตัวยงของทีม เอ็น บี เอ ที่ทรงพลังเขามักจะชอบพูดคุยเกี่ยวกับผู้เล่นแกนกลางของทีมนี้ และเขาก็เป็นคนรักบาสเกตบอลด้วย ไปมู่ฟานจำได้ว่าเมื่อวันตอนเลิกเรียนตอนบ่ายลิวฮาโอยูกำลังคุยอย่างตื่นเต้นเกี่ยวกับการถ่ายทอดสดการแข่งขันคืนนี้กับแฟนบาสเกตบอลอีกคนในชั้นเรียน เขาตะโกนและดึงเขามาคุยว่าเกมเมื่อคืนนี้น่าตื่นเต้นแค่ไหน ส่วนหน้าที่เขาชอบมีบทบาทสำคัญอย่างไร และอื่นๆ ผลที่ตามมาตั้งแต่ใบมูแฟนเข้าห้องเรียนเมื่อเช้านี้จนถึงตอนนี้ลิวฮาโอยูไม่เคยพูดถึงเกมบอลเลย มันผิดปกติเกินไป คุณต้องรู้ว่าบาสเกตบอลเป็นสิ่งที่ลิวฮาโอยูมักจะพูดถึงเขามักจะพูดไม่กี่คำเมื่อเขาพบปะผู้คน ดูเหมือนว่าหากเขาไม่ทำเช่นนี้ เขาจะไม่สามารถแสดงให้เห็นว่าเขารักและเข้าใจบาสเกตบอลมากแค่ไหน ไปมู่ฟานคิดอยู่ครู่หนึ่งหันกลับมาและเคาะโต๊ะของลิวห่าวหอยู่เบาๆแซงทำเป็นสบายๆแล้วถามว่าเกมเมื่อคืนเป็นอย่างไรบ้าง ในเวลาปกติเขาไม่เคยคิดหรือเริ่มที่จะพูดเรื่องบาสเกตบอลกับผู้ชายคนนี้เลย เพราะตราบใดที่คนอื่นยังเปิดปากของเขาอยู่ ปากของผู้ชายคนนั้นจะไม่สามารถหยุดได้อย่างสมบูรณ์ และเขาจะไม่หยุดจนกว่าเสียงกริ่งของชั้นเรียนจะดังขึ้น อย่างไรก็ตามลิวฮาโอยูเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างแปลกประหลาดเมื่อเขาได้ยินคำพูดนั้น และถามด้วยความงงงวย การแข่งขันการแข่งขันอะไร ไปมู่ฟานเตือนอย่างกรุณา เกมบาสเกตบอลอย่าบอกนะว่าไม่ได้ดูหลังจากกลับมาเมื่อคืนนี้ เกมบาสเกตบอล คุณกำลังพูดถึงอะไรอาฟานฉันไม่เคยดูอะไรแบบนั้นมีแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่ชอบดูเกมเหล่านั้น ลิวฮาโอยูเมมริมฝีปากและพูดด้วยเสียงแผ่วเบา อย่างไรก็ตามเมื่อคืนฉันดูหนังเรื่อง My Wife is the ซี อี โอ ที่ได้รับความนิยมเมื่อเร็วๆนี้พระเอกพบว่านางเอกมีความสัมพันธ์กับชายอื่นด้วย และคนแรกทั้งสามคืออดีตเพื่อนร่วมชั้นมัธยมต้นหรือรักแรกของเธอ เฮ้ก็ผู้หญิงน่าไว้ใจไม่ได้ อาฟานทำไมเธอถึงมองฉันแบบนี้ หน้าฉันมีอะไรสกปรกหรือเปล่า เขาหยิบกระจกบานเล็กออกมาจากกระเป๋านักเรียนอย่างประหม่าถ่ายภาพใบหน้าของเขาอย่างระมัดระวังแล้วอุทานว่ามีสิวเม็ดเล็กๆอยู่จริงๆ พระเจ้าฉันสวมหน้ากากก่อนนอนเมื่อคืนนี้ และมันก็ออกมาในเช้าวันนี้ หน้าประตูมีครีมบำรุงผิวให้ทาด้วย ระวังตัวทำไมยังเป็นสิวอยู่ เขาวางกระจกลงมองดูไปมู่ฟานด้วยความอิจฉาและรู้สึกสงสารตัวเอง เฮ้ฉันอิจฉาคุณจริงๆ อาฟานที่ไม่เคยเป็นสิวเลยผิวคุณดีมากอ่อนโยนจนดูเหมือนว่าคุณจะทำได้ บีบน้ำออกอาจเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติความงาม สวรรค์สวยงามตามธรรมชาติ ไปมู่ฟานหันกลับมาด้วยสีหน้าเหมือนเห็นผี และนั่งอยู่ที่นั่นด้วยความงุนงงสงสัยในชีวิต นี่ยังเป็นลิวฮาโอยูที่เขารู้จักหรือไม่ ผู้ชายคนนี้ที่มีแต่บาสเกตบอลอยู่ในใจ เขาดูละครสะเทือนอารมณ์ในเมืองประเภทนั้นที่ทราบกันดีว่าเป็นดอกจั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 นเมื่อเขาได้ยินชื่อและเขาสวมหน้ากากก่อนนอนตอนกลางคืนและใช้ครีมบำรุงผิวเมื่อเช้าออกไป โอ้พระเจ้า ไปมู่ฟานกอดอกขนลุกทั้งตัว ไม่ใช่ว่าเด็กผู้ชายจะทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ไปมู่ฟานไม่มีอคติกับเด็กผู้ชายที่สวมหน้ากากและดูละครอารมณ์ในเมือง ทุกคนมีวิถีชีวิตของตัวเองแต่ลิวฮาโอยูเป็นคนตรงๆที่แตะต้องสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ใจเย็นๆ ฉันอยากสงบสติอารมณ์ ไปมู่ฟานสูดลมหายใจเข้าลึกๆจากนั้นมองไปที่เด็กผู้ชายคนอื่นๆในชั้นเรียน ในความเป็นจริงลิวฮาโอยูไม่ใช่คนเดียวที่มีความผิดปกติ เด็กผู้ชายคนอื่นๆ ก็กำลังพูดคุยเรื่องที่พวกเขาไม่เข้ากันในยามสงบ โดยเฉพาะเด็กผู้ชายสองสามคนที่นั่งตรงข้ามเขาตรงทางเดิน หัวเราะและปรึกษากันว่าผลิตภัณฑ์ดูแลผิวตัวใดดีกว่ากัน แม้ว่าเด็กชายเหล่านั้นใบมูแฟนจะไม่คุ้นเคยกันมากนักแต่พวกเขาก็อยู่ชั้นเรียนเดียวกันมาอย่างน้อยสามปีแล้ว และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ไม่เลว เขารู้ว่าคนพวกนี้มักจะชอบไปร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เพื่อเล่นเกมด้วยกันทุกครั้งที่ว่าง และมักจะคุยเรื่องเกมหรือการแข่งขันอีสปอร์ต แต่ตอนนี้พวกเขากำลังคุยกันว่าอยากไปห้างไหนด้วยกันช้อปปิ้งเสื้อผ้าสุดสัปดาห์ ไปมู่ฟานประคองหน้าผากของเขาและรู้สึกวิงเวียนเล็กน้อย เขาต้องการที่จะยืนขึ้นและตะโกนว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ ในความเป็นจริงไปมู่ฟานรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนระหว่างชายและหญิงจากผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาระหว่างทางไปโรงเรียน แต่มันไม่รุนแรงและชัดเจนเท่ากับการนั่งอยู่ในห้องเรียนตอนนี้ ใช่มันเหมือน ดูเหมือนว่าแนวคิดเรื่องพรหมจรรย์ ความชอบโลกทัศน์และอื่นๆระหว่างชายและหญิงจะกลับกัน ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น เมื่อวานสบายดีแน่นอน จู่ๆไปมู่ฟานก็จำอะไรบางอย่างได้เขาหลับตาอย่างรวดเร็วและพูดในใจอย่างเงียบๆ ระบบคุณทำได้ดีแล้วใช่ไหม เสียงกลเย็นตอบใช่ เสียงนี้ปรากฏอยู่ในใจของใบมูแฟนเท่านั้นและไม่มีใครได้ยิน คุณทำจริง ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะตกใจเล็กน้อยกับพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ และพึมพำ แม้ว่าเจ้าจะบอกข้าเมื่อวานนี้ว่าเจ้าอาจมีผลกระทบเล็กน้อยต่อโลก แต่ผลกระทบนี้ก็ไม่เล็กน้อยเลย บทที่สองระบบแฟน ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ก่อนนอนคืนนี้เขาเพิ่งนอนบนเตียงพร้อมที่จะเข้านอน โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าระบบก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา ระบบนี้เอาแต่ใจมากปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องหลอมรวมกับเขาและบอกเขาว่าหลังจากการหลอมรวมเสร็จสิ้นอาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในโลกทั้งใบเพื่อที่เขาจะได้เตรียมใจล่วงหน้า ไปมู่ฟานกระวนกระวายตลอดทั้งคืน กลัวว่าเขาจะตื่นขึ้นในตอนเช้าและพบว่าสัตว์ประหลาดบุกโลก ดังนั้นเขาจึงนอนหลับไม่สนิทเลย ในที่สุดหลังจากรอรุ่งสางไปมู่ฟานก็เดินออกไปที่ประตูอย่างระมัดระวัง เพียงเพื่อจะพบว่าโลกยังคงเหมือนเดิม ดังนั้นเขาจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอกและแอบสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นอยู่ที่ไหน อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าระบบนี้ได้ย้อนกลับแนวคิดของชายและหญิงทั่วโลกอย่างสิ้นเชิง ไปมู่ฟานตกใจมาก การเปลี่ยนแปลงนี้ดูเหมือนจะเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับวิกฤตการณ์ที่อาจคุกคามมวลมนุษยชาติ นับว่าไม่มีนัยสำคัญโดยธรรมชาติ แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน หากศึกษาให้ดีจะทะลุปรุโปร่งและส่งผลกระทบไปทั่วทุกมุมโลกอย่างแน่นอน ไปมู่ฟานใช้เวลานานในการฟื้นฟูความแข็งแกร่งของเขาและถามอย่างระมัดระวัง ดีระบบบราเดอร์ในเมื่อคุณสามารถเปลี่ยนโลกให้เป็นอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ได้ คุณก็ควรจะสามารถคืนสู่สภาพดั้งเดิมได้เช่นกัน ใช่ไหม อัญประกาศคู่ ระบบแน่นอน ไปมู่ฟานรีบพูดว่า ยังไง โปรดบอกฉัน ฉันขอโทษโลกนี้มันอึดอัดเกินไปฉันอยากอยู่ในโลกใบเดิมให้สบายกว่านี้ ระบบพูดอย่างเย็นชา ตราบใดที่คุณซึ่งเป็นเจ้าภาพตาย โลกก็จะกลับสู่สภาพเดิม ไปมู่ฟานเงียบไปครู่หนึ่งและพูดอย่างจริงจัง ฉันคิดว่าโลกนี้ค่อนข้างดีแล้ว ระบบพูดอย่างมีความสุขตราบใดที่คุณพอใจกับ host ไปมู่ฟานชะลอตัวลงและตัดสินใจยอมรับความจริงที่ว่าเขาไม่สามารถย้อนกลับไปได้ เขาวางคางของเขาไว้บนมือข้างหนึ่งและพูดอย่างบูดบึ้งว่า เมื่อวานที่คุณปรากฏตัวคุณบอกว่าคุณต้องการรวมเข้าด้วยกัน ฉันลืมถามคุณเป็นระบบแบบไหน ใช่ ให้ฉันบ่มเพาะความเป็นอมตะ เมื่อพูดถึงสิ่งนี้อารมณ์หดหู่ของเขาก็เพิ่มขึ้นและเขาก็ตื่นเต้น เมื่อพูดถึงการบ่มเพาะพลังอมตะคุณนึกถึงอะไรในทันที ไม่ใช่พลังเหนือธรรมชาติที่เคลื่อนภูเขาและทะเลได้ แต่เป็นพลังที่ยืนยาว อายุยืนยาวเท่านั้นที่เป็นความปรารถนาสูงสุดของชีวิตที่ชาญฉลาด อย่างไรก็ตามระบบกลับตอบเขาอย่างเย็นชาว่า ไม่ ไปมู่ฟานรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่จากนั้นก็ถามอย่างกระตือรือร้นว่า นั่นจะทำให้ฉันเป็นนักเรียนชั้นนำหรือไม่ ความรู้คือความมั่งคั่งหากระบบนี้สามารถทำให้เขามีพรสวรรค์ด้านการเรียนรู้ขั้นสูง และสร้างเทคโนโลยีสีดำที่ไกลกว่าโลกปัจจุบัน และเดินตามเส้นทางของการพัฒนาเทคโนโลยีบริสุทธิ์เมื่อจบวิทยาศาสตร์ เขาก็สามารถมีอายุยืนยาวได้เช่นกัน ในเวลานั้นฉันจะนำเทคโนโลยีสีดำออกมาและทำให้ทั้งโลกกรีดร้อง นึกถึงภาพนั้นแล้วตื่นเต้น ไม่มีทาง มันไม่ได้ปลูกฝังอมตะหรือวิทยาการสีดำ ไหวมู่ฟานก็รู้สึกหม่นหมองเขาคว้าปากกาบนโต๊ะแล้วหมุนไปมาระหว่างนิ้วเรียวของเขา แล้วพูดอย่างบูดบึ้ง แล้วคุณจะทำอะไรได้ล่ะ สอนเวทมนต์ให้ฉันหน่อยสิ หรือเล่นแร่แปรธาตุ เทคนิค มันคงจะดีมากถ้าคุณสามารถปรับแต่ง Stone of Agelessness ได้ ระบบพูดอย่างจริงจัง ฉันจะทำให้คุณเป็นคนที่หล่อและน่าดึงดูดที่สุดในโลก และกลายเป็นเด็กผู้ชายอันดับหนึ่งของโลก ตัวเล็กเด็กน้อย ปากกาหลุดจากระหว่างนิ้วของเขาไปมู่ฟานตกตะลึงไปสองสามวินาที และเขาพูดว่า แต่ฉันพอใจกับรูปร่างหน้าตาของฉันมาก อีกอย่างฉันไม่ชอบเป็นคนเลว ไปมู่ฟานไม่ได้คุยโวเขาพอใจกับรูปร่างหน้าตาของเขาจริงๆ บางคนตอนเด็กไม่สะดุดตาแต่พอโตมาก็หล่อหรือสวยขึ้นนี่คือประเภทของการพัฒนาขั้นปลาย บางคนดูไม่ดีมากตั้งแต่ยังเด็กแต่พวกเขาสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของพวกเขาได้โดยพึ่งพาวิธีการที่ได้มาและรูปร่างหน้าตาของพวกเขาก็เพิ่มสูงขึ้น นี่คือประเภทของฉันไม่สามารถช่วยตัวเองได้ แต่ไปมู่ฟานเป็นคนประเภทที่หล่อตั้งแต่เด็กและยิ่งโตยิ่งหล่อเขาอยู่ในประเภทความงามตามธรรมชาติที่หายากที่สุด รูปร่างของเขาไม่ผอมหรืออ้วนและเขาไม่ได้จูงใจไปยิมเพื่อออกกำลังกาย เขามักจะเล่นบาสเกตบอลและเทเบิลเทนนิส ซึ่งเพียงพอที่จะกำจัดไขมันที่อาจเติบโตบนร่างกายของเขา ความสูงของเขาคือ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เมตร ไม่สูงเป็นพิเศษแต่สูงกว่าเส้นค่าเฉลี่ยแน่นอน ผิวของเขาไม่ดำหรือขาวแต่เป็นสีข้าวสาลีที่ดีต่อสุขภาพ นอกจากนี้ในสังคมที่มีสายตาสั้นมากขึ้นเรื่อยๆ สายตาของไบมูแฟนค่อนข้างปกติดังนั้นเขาจึงไม่เคยสวมแว่นสายตาสั้นเลย และสวมเพียงแว่นกันรังสีซึ่งจะใส่เฉพาะเวลาใช้คอมพิวเตอร์ ดังนั้นดวงตาของเขาดูสดใสมากมีอากาศ ผมหยิกนิดๆแต่ไม่หยิกมากไม่เหมือนฝรั่งบางคนที่ดูเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้ม ลอนธรรมชาตินี้ยังเพิ่มคุณสมบัติมากมายให้กับเขา ท้ายที่สุดแล้วผมแบบนี้ค่อนข้างหายากในชีวิตประจำวันและคนส่วนใหญ่มีผมตรง ตั้งแต่เด็กจนโตไบมูแฟนเดินผ่านคำชมของผู้ใหญ่ที่อยู่รอบตัวเขาเสมอ สายตาอิจฉาริษยาของเด็กผู้ชายในวัยเดียวกัน และเขาเกือบจะได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ชายที่หล่อเหลา ดังนั้นเขาจึงไม่รู้สึกว่าต้องหล่อและน่าดึงดูดมากขึ้นต่อไป เขาพอใจกับรูปร่างหน้าตาของเขามากอยู่แล้ว แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไปมู่ฟานไม่เคยมีความคิดที่จะพึ่งพาใบหน้าของเขาเพื่อหาเลี้ยงชีพนับประสาอะไรกับเป็นเด็กดี มีมือมีเท้าทำไมต้องมีผู้หญิงมาเลี้ยง ประโยคนี้ใช้กับผู้หญิงเหมือนกัน ผู้คนต้องพึ่งพาตนเองเพื่อที่จะอยู่รอดในโลกนี้ สิ่งอื่นที่ได้มาโดยอาศัยคนอื่น ล้วนแต่เป็นแหนอยู่ในน้ำไม่มีรากล่องลอยมากับคลื่นลมแรงอาจพัดไปในสักวันหนึ่ง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ไปมู่ฟานกอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ มือข้างหนึ่งเท้าคางมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความโศกเศร้า ระบบของคนอื่นคือพลังวิเศษและเทคโนโลยีสีดำทุกประเภท อย่างไรก็ตามทำไมพวกเขาถึงยอดเยี่ยมมากทำไมฉันถึงเจอสิ่งที่ไร้ประโยชน์เช่นนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันสามารถให้อะไรฉันได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันไม่ขาดมากที่สุด ระบบแก้ไข โฮสต์ดูเหมือนคุณจะทำผิดพลาดบางอย่าง ระบบนี้ไม่ได้พยายามฝึกให้คุณเป็นเด็กธรรมดา แต่เป็นเด็กผู้ชายอันดับหนึ่งของโลก ไปมู่ฟานกลอกตา มีความแตกต่างหรือไม่ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ ระบบพูดอย่างเย็นชา แม้ว่ารูปลักษณ์ของคุณจะสอดคล้องกับสุนทรียภาพสาธารณะในปัจจุบัน แต่ก็ยังไม่เพียงพอนอกจากรูปร่างหน้าตาแล้วยังมีผมกลิ่นตัวคุณภาพผิวนิสัยใจคอสัดส่วนของร่างกายและแม้แต่พรสวรรค์และอื่นๆระดับของโฮสต์ในด้านเหล่านี้ยังห่างไกลจากอันดับต้นๆและตามการตัดสินของระบบนี้รูปร่างหน้าตาของคุณโฮสต์ยังไม่ถึงระดับสูงสุดจะถือว่าเหนือกว่าเท่านั้นมีคนมากมายในโลกนี้ที่หน้าตาดีกว่าคุณ มีเพียงคุณเท่านั้นที่ยกประเด็นเหล่านี้ขึ้นสู่จุดสูงสุด คุณซึ่งเป็นเจ้าภาพจะได้ชื่อว่าเป็นเด็กชายอันดับหนึ่งเป็นคนที่น่าดึงดูดที่สุดในโลก ทุกคนรอคอยมานานในที่สุดหนังสือเล่มใหม่ก็วางจำหน่ายแล้ว ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเขียนเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมและน่าสนใจ และขอให้ทุกคนรวบรวมตัวคำแนะนำและสนับสนุนพวกเขา ฉันรู้สึกขอบคุณมาก บทที่สามรับจดหมายรัก ไปมู่ฟานพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง ตอนนี้ยังพิเศษสำหรับการเป็นหรือไม่ เขาถอนหายใจและพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ระบบตามมาตรฐานของคุณไม่มีใครในโลกนี้บรรลุความสมบูรณ์แบบที่แท้จริงได้ แต่ฉันขอโทษฉันยังไม่สนใจที่จะเป็นคนงี่เง่า คุณควรหาคนอื่น ไปมู่ฟานคิดว่าการเป็นมนุษย์ยังคงต้องมีหลักการและบรรทัดล่าง แม้ว่าประสบการณ์การถูกปรสิตครอบงำโดยระบบจะแปลกประหลาดและน่าสนใจ แต่หลายคนก็ใฝ่ฝันที่จะมีการผจญภัยแบบนี้ แต่เนื่องจากเขาตัดสินว่าเขาไม่ต้องการผลประโยชน์ทั้งหมดที่ได้จากระบบนี้ และระบบนี้ยังบังคับให้เขาเป็นคนเลวจากนั้นเขาก็ไม่มีอะไรให้คิดถึงและไม่เต็มใจที่จะมีส่วนร่วม บ่อยครั้งที่คนที่มีจิตใจมืดมนและไม่สามารถปฏิบัติตามหลักการของพวกเขาชอบที่จะกระโดดออกมาในเวลาดังกล่าวและตำหนิเขาที่แสร้งทำเป็นสูงส่งและเสแสร้ง ไปมู่ฟานไม่เคยสนใจที่จะเชื่อมโยงกับคนเหล่านี้ ระบบพูดอย่างจริงจัง โฮสต์คุณแน่ใจหรือว่าไม่ต้องการฉัน แน่นอน ไปมู่ฟานพยักหน้า ระบบพูดด้วยความเสียใจ เข้าใจแล้วจากนั้นฉันจะระบายพลังชีวิตทั้งหมดของคุณทันทีและมองหา host ใหม่ เดี๋ยวก่อนคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร จู่ๆไปมู่ฟานก็ตื่นตัว ระบบกรุณาพูดซ้ำ ดูดพลังงานชีวิตของคุณ ไปมู่ฟานครุ่นคิดอยู่สองวินาทีและพูดอย่างจริงจัง มันค่อนข้างดีที่จะเป็นเด็กน้อย ระบบพูดอย่างมีความสุข host มันจะดีมากถ้าคุณคิดออก ไปมู่ฟานยิ้มอย่างแข็งทื่อบนใบหน้าของเขา แต่รู้สึกเศร้าในใจ ชื่อเสียงของฉันในชีวิตนี้จะพังทลายขนาดนี้เลยเหรอ จากนี้ไปอยากเป็นเด็กดีอย่างสันติไหม ในสังคมปัจจุบันเด็กชายตัวเล็กๆหมายถึงผู้ชายที่พึ่งพาผู้หญิงเพื่อให้การสนับสนุนทางการเงินเท่านั้น หรือผู้ชายที่พึ่งพาคู่ของพวกเขาในการเลี้ยงดู ซึ่งเรียกกันทั่วไปว่าอาหารอ่อน และระบบนี้ต้องการทำให้ตัวเองเป็นจอมเหวี่ยงอันดับหนึ่งของโลกนี่มันราชาแห่งข้าวนุ่มไม่ใช่เหรอ คนอื่นคือวันพีซแต่เขาคือรวนแฟนคิง ไม่เคย ไปมู่ฟานกลอกตาทำไมเขาไม่เล่นกับระบบบนพื้นผิวสักหน่อย แล้วแซงทำเป็นงูกับมันท้ายที่สุดแล้วจะทำอย่างไรมันขึ้นอยู่กับเขาหรือไม่ พึ่งฉันไม่เชื่อว่าฉันจะเอาชนะมันไม่ได้ ไปมู่ฟานฟื้นคืนความมั่นใจในทันที และกำลังจะถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากระบบจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ไปมู่ฟานคุณสบายดีไหม ฉันเห็นว่าคุณอุ้ยและเงียบตั้งแต่เช้าเพื่อศึกษาด้วยตนเอง และสีหน้าของคุณก็ไม่ค่อยดีนัก สบายดีไหมไม่สบายหรือเปล่า ไปมู่ฟานลืมตาขึ้นและมองดูเพียงเห็นว่าคนที่คุยกับเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นหญิงที่นั่งริมทางเดินทางขวา ซึ่งมองมาที่เขาด้วยความกังวลเล็กน้อย ฉันไม่รู้ว่านั่นเป็นภาพลวงตาของไปมู่ฟานหรือเปล่าเสียงในห้องเรียนดูเหมือนจะเงียบลงทันใด และผู้คนรอบๆโดยเฉพาะสาวๆต่างจ้องมองมาที่เขาทีละคนราวกับว่าพวกเขากำลังอุดหูเพื่อดักฟัง ไปมู่ฟานตระหนักว่าการแสดงของเขาในเช้าวันนี้ค่อนข้างผิดปกติเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงระงับความคิดฟุ้งซ่านทุกประเภทในใจของเขาชั่วคราวและพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันสบายดีอาจเป็นเพราะเมื่อคืนฉันนอนไม่ค่อยหลับ และฉันยังง่วงนอนเล็กน้อยในตอนเช้า ฉันจะสบายดีเมื่อเริ่มเรียน ชายหนุ่มมีรอยยิ้มที่อ่อนโยนและเมื่อเขายิ้มลักยิ้มตื้นๆสองข้างจะปรากฏขึ้นบนแก้มของเขาทำให้ผู้คนรู้สึกได้ถึงสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิ เออนั่นสิดีจัง เมื่อหญิงสาวเห็นรอยยิ้มของเขาเธอก็เหม่อลอยเล็กน้อยเมื่อนางนึกขึ้นได้นางกอดไม่ได้ที่จะหน้าแดงผงกหัวด้วยความตื่นตระหนกแล้วรีบหันหน้าหนีไม่กล้ามองหน้าเขาอีกหัวใจนางเต้นเร็ว เด็กผู้หญิงคนอื่นๆในชั้นเรียนดูโล่งใจเมื่อได้ยินเขาบอกว่าไม่เป็นไร และยังคงสนทนากันต่อไปซึ่งทำให้ไปมู่ฟานแน่ใจว่าเขาไม่ได้หลงผิดในตอนนี้ ไปมู่ฟานรู้สึกว่าบรรยากาศนี้แปลกๆเล็กน้อยเขาส่ายหัวและไม่ได้คิดอะไรเขาเปิดลิ้นชักอย่างสบายๆเพียงเพื่อได้ยินเสียงคลิกและมีบางอย่างหล่นออกมาจากลิ้นชัก เขาชะงักไปครู่หนึ่งก้มลงหยิบมันขึ้นมาและสิ่งที่หล่นออกมาคือซองจดหมายสีฟ้าอ่อน จากนั้นเหลือบมองเข้าไปในลิ้นชักมีซองจดหมายหลายสีและหลายสไตล์วางเงียบๆในตำแหน่งที่เห็นได้ชัดเจน เป็นไปได้ไหม ไปมู่ฟานเดาอะไรบางอย่างอย่างคลุมเครือ เปิดซองสีฟ้าในมือแล้วมองดูมีโน้ตอยู่ข้างในโน้ตนั้นเต็มไปด้วยลายมือของซิ่วจวน และคำพูดนั้นเต็มไปด้วยความชื่นชมในตัวเขา ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะแสดงสีหน้านั้น นี่คือจดหมายรัก อาฟานได้รับจดหมายรักอีกแล้วเหรอ ลิวฮาโอยูซึ่งนั่งอยู่ที่เบาะหลังเหลือบมองกระดาษจดหมายบนโต๊ะของเขา ด้วยแววตาอิจฉาและพูดด้วยรอยยิ้ม มันผ่านมาหลายวันแล้วตั้งแต่เปิดเทอม ดูเหมือนว่าว่ายังมีสาวๆอีกหลายคนที่ไม่ยอมแพ้แต่ใช่แล้วอาฟานคุณได้รับการยอมรับว่าเป็นเด็กผู้ชายที่สวยที่สุดในโรงเรียนและคุณยังเป็นโสด แม้ว่าคุณจะประกาศว่าคุณไม่มีแผนที่จะออกเดทในตอนนี้ แต่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้ผู้หญิงตัวเหม็นเหล่านั้นยอมแพ้ด้วยคำพูดง่ายๆไม่กี่คำ ไปมู่ฟานถือกระดาษจดหมายรู้สึกเล็กน้อยในใจของเขาเนื่องจากรูปร่างหน้าตาที่โดดเด่นของเขา เขาจึงได้รับความสนใจอย่างมากในโลกปกติดั้งเดิม แต่เด็กผู้หญิงในโลกดั้งเดิมส่วนใหญ่ขี้อาย และเป็นความรู้ทั่วไปในโลกปกติที่ผู้ชายควรไล่ตามผู้หญิงที่มีความรัก ดังนั้นแม้ว่าผู้หญิงเหล่านั้นจะแอบชอบเขา พวกเขาก็มักไม่กล้าแสดงออกและแทนที่จะเป็นซ่อนอยู่อย่างเงียบๆในก้นบึ้งของหัวใจของฉัน โดยไม่คาดคิดหลังจากมาถึงโลกนี้ที่แนวคิดของชายและหญิงสลับกัน มันกลายเป็นความรู้ทั่วไปที่เด็กผู้หญิงเริ่มที่จะไล่ตามเด็กผู้ชาย ในขณะที่เด็กผู้ชายกลายเป็นฝ่ายเฉยชาแทน ดังนั้นโครงเรื่องของโรงเรียนเบลที่ได้รับจดหมายรักทุกวันเกิดขึ้นกับเขาจริงๆจัดฉาก สิ่งนี้ทำให้ไบมูแฟนรู้สึกสมเหตุสมผลและไร้สาระ อย่างไรก็ตามในโลกนี้ที่แนวคิดของผู้ชายและผู้หญิงกลับกัน เด็กผู้ชายหน้าตาโดดเด่นอย่างเขาอาจมีสถานะในโรงเรียนเหมือนกับเด็กดีในโรงเรียนปกติทั่วไป เมื่อคิดแบบนี้ก็ไม่แปลกที่เขาจะได้รับจดหมายรัก แม้ว่าจะมีเหตุผลที่จะคิดอย่างรอบคอบ แต่ความรู้สึกนี้ค่อนข้างอึดอัด ไปมู่ฟานวางจดหมายรับบนโต๊ะแล้วโยนมันลงในลิ้นชักจากนั้นหยิบหนังสือเรียนออกมาวางไว้บนโต๊ะและอ่านมันอย่างเหม่อลอย เนื้อหาของซองจดหมายอื่นๆอาจคล้ายกันดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเปิดซองจดหมายทั้งหมด ไม่นานเสียงกริ่งของชั้นเรียนก็ดังขึ้น ครูก็เดินเข้ามาและเริ่มสอน โชคดีสำหรับไบมูแฟนแม้ว่าแนวคิดของชายและหญิงในโลกนี้จะกลับกัน แต่เนื้อหาของชั้นเรียนค่อนข้างปกติ ซึ่งทำให้เขารู้สึกโล่งใจอย่างมาก และมีความรู้สึกเป็นตัวตนกับโลกใบนี้ไม่มากก็น้อย เวลาเกือบทั้งวันของการเรียนผ่านไปอย่างรวดเร็ว และคาบเรียนสุดท้ายในช่วงเช้าคือวิชาพลศึกษาที่ต้องออกไปทำกิจกรรมที่สนามเด็กเล่นด้านนอก ไปมู่ฟานมองดูดวงอาทิตย์ที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆนอกหน้าต่างคิดว่าเขาอาจจะออกไปวิ่งแอลเล่นบาสเกตบอลข้างนอกในภายหลัง เขาคงจะเหงื่อออกมากดังนั้นเขาจึงถอดเสื้อแจ็คเก็ตชุดนักเรียนแขนยาวออกแล้วเตรียมจะใส่เสื้อผ้า ข้างในเสื้อถูกถอดเหลือแต่เสื้อตัวในสุดที่ใส่ไปเรียน โดยพื้นฐานแล้วเขาทำแบบเดียวกันในวิชาพลศึกษามาก่อน เช่นเดียวกับนักเรียนชายคนอื่นๆในชั้นเรียนที่ชอบเล่นบาสเกตบอล แต่ในขณะที่ไปมู่ฟานคว้าชายเสื้อสีขาวและเริ่มยกขึ้นอย่างช้าๆเสียงในห้องเรียนก็หายไปและเงียบลงมาก ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะมองไปรอบๆอย่างแปลกๆและพบว่าทุกคนกำลังจ้องมองมาที่เขาในขณะนี้ เด็กชายแสดงสีหน้าไม่เชื่อขณะที่สาวๆทุกคนเบิกตากว้างแก้มแดงระเรื่ออและสายตาจับจ้องไปที่ผิวเนื้อเนียนละเอียดที่เอวของเขา บทที่สี่พลศึกษาตอนที่หนึ่งอาฟานทำอะไรนะเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากด้านหลังใบมูแฟนทำลายความเงียบในห้องเรียน ลิวฮาโอยูซึ่งนั่งอยู่ที่เบาะหลังรีบลุกขึ้นและดึงเสื้อผ้าชิ้นเล็กๆที่เขาดึงขึ้นมาแล้วในขณะเดียวกันก็หันหน้าไปตะโกนบอกสาวๆในชั้นเรียนเฮ้ผู้หญิงทุกคนหันหัวมาอย่าเลย ดูนี่สิทันทีที่คำพูดออกมาสาวๆในห้องเรียนก็หันศีรษะราวกับว่าพวกเขาคิดผิดจริงๆและหนุ่มๆก็ยืนขึ้นด้วยสีหน้าจริงจังปิดกั้นสาวๆที่ต้องการแอบดูเพื่อไม่ให้เห็นไปมู่ฟานที่นี่ ไปมู่ฟานเองก็งงงวยคาบต่อไปคือวิชาพลศึกษาฉันแค่ต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้านี่มันเพื่ออะไร คุณควรไปที่ห้องล็อกเกอร์ของผู้ชายเพื่อเปลี่ยนชุดกีฬาของคุณคุณจะเปลี่ยนแปลงในห้องเรียนได้อย่างไร พวกเราหนุ่มๆต้องทนุถนอมร่างกายโดยเฉพาะหนุ่มหล่ออย่างคุณอาฟานคุณควรใส่ใจมากกว่านี้ ไม่เห็นคุณตอนนี้เอวเปิดเผยเพียงเล็กน้อยดวงตาของผู้หญิงที่เหม็นอับเหล่านั้นจะมองตรงไปไหมลิวฮาโอยูมีใบหน้าที่จริงจังและมองไปที่สาวๆในชั้นเรียนด้วยความดูถูก เด็กผู้หญิงที่จ้องมองเขาต่างมองไปทางอื่นอย่างรู้สึกผิดราวกับว่าพวกเขาทำอะไรผิดและไม่กล้าที่จะโต้แย้งเลย อะไรน้ำเสียงที่ชอบธรรมของลิวฮาโอยูทำให้ใบมูแฟนรู้สึกว่าเขาทำอะไรผิด ไม่ไปมู่ฟานกลับมามีสติคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างระมัดระวังและใบหน้าของเขาก็ค่อยๆ แปลกไปทัศนะสามประการที่เขาปลูกฝังในโลกดั้งเดิมนั้นใช้ไม่ได้โดยสิ้นเชิงในโลกกลับหัวกลับหางใบนี้ ตัวอย่างเช่นในโลกปกติดั้งเดิมเด็กผู้ชายสวมเพียงเสื้อกั๊กในชั้นเรียนพลศึกษาและแม้แต่ในฤดูร้อนเด็กผู้ชายที่ไม่สวมเสื้อในสนามบาสเกตบอลและสนามกรีฑาก็เป็นเรื่องปกติในโรงเรียน ทุกคนไม่แปลกใจกับปรากฏการณ์นี้ท้ายที่สุดมันเป็นเด็กผู้ชายเป็นเรื่องปกติที่จะถอดเสื้อเพื่อเล่นบาสเกตบอลและฟุตบอลในฤดูร้อนฟรีและไม่เป็นทางการได้ง่าย แต่ในโลกนี้ที่แนวคิดของผู้ชายและผู้หญิงกลับกัน ผู้หญิงจะประมาทในขณะที่ผู้ชายให้ความสำคัญกับว่าผิวของพวกเขาถูกเปิดเผยมากเกินไปหรือไม่ และตำแหน่งของทั้งสองฝ่ายกลับกันโดยสิ้นเชิง และพฤติกรรมถอดเสื้ออย่างโจ๋งครึ่มในห้องเรียนของเขาก็น่าจะเหมือนกับสาวๆในโลกปกติถอดเสื้อผ้าท่อนบนออกจนเหลือเพียงฮูดเล็กๆ หลังจากคิดเรื่องนี้ทั้งหมดแล้ว ไปมู่ฟานก็เงียบทันทีเดินตามหลิวห่าวอยู่และเด็กชายคนอื่นๆออกจากห้องเรียนอย่างเชื่อฟังและกำลังจะไปที่ห้องล็อกเกอร์ของผู้ชาย ทันทีที่ก้าวเท้าออกจากห้องเรียน ไปมู่ฟานก็ได้ยินเสียงดังมาจากห้องเรียนทันที แม้ว่าเขาจะได้ยินไม่ชัดนักแต่เขาก็สามารถได้ยินสาวๆพูดอย่างตื่นเต้นเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเพิ่งถอดเสื้อผ้าจากคำพูดไม่กี่คำที่ลอยออกมาจากห้องเรียนพร้อมฉนวนกันเสียงที่แย่มาก พี่สาวนี่เป็นการแจกสวัสดิการครั้งใหญ่ ฉันเห็นเอวเล็กๆของผู้ชายจริงๆแล้วฉันจะตายโดยไม่เสียใจ มีกระดาษไหม ฉันดูเหมือนจะมีเลือดกำเดาไหล มีใครเคยถ่ายรูปบ้างไหม ฉันจะจ่ายเบี้ยประกันภัยให้ เออลืมไป ฉันก็ลืมไปเหมือนกันเมื่อกี้ฉันตกใจมาก น่าเสียดาย ลิวฮาโอยูได้ยินคำพูดเหล่านี้เช่นกันและอดไม่ได้ที่จะหน้ามืดตามัวเขาเอาแต่พึมพำว่าผู้หญิงเป็นหมูตัวใหญ่และดึงไปมู่ฟานไปที่ห้องล็อกเกอร์ของผู้ชายด้วยความเร็วที่เร็วขึ้น สำหรับความจริงที่ว่าห้องล็อกเกอร์ของผู้หญิงในโลกปกติกลายเป็นห้องล็อกเกอร์ของผู้ชาย ไปมู่ฟานก็ขี้เกียจเกินไปที่จะบ่น ไปมู่ฟานยืนอยู่หน้าตู้ล็อกเกอร์ ถอดเสื้อผ้าออกมองลงไปที่ผิวขาวราวกับหิมะของเขาที่สัมผัสกับอากาศ และอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเล็กน้อย ผิวของฉันขาวขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เดิมทีผิวของเขาเป็นสีข้าวสาลีไม่ดำหรือขาวแต่ตอนนี้มันกลายเป็นสีขาวราวกับน้ำนม สิ่งนี้ทำให้ไปมู่ฟานประหลาดใจ และอดไม่ได้ที่จะเดินไปที่กระจกในห้องแต่งตัวเพื่อมองดูตัวเองอย่างระมัดระวัง ไปมู่ฟานค่อยๆประหลาดใจที่พบว่า นอกจากผิวของเขาจะขาวขึ้นใบหน้าเส้นผมและสัดส่วนของร่างกายก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเช่นกัน ใบหน้าของเขามีเสน่ห์มากขึ้นและสัดส่วนร่างกายของเขาก็ใกล้เคียงกับอัตราส่วนทองคำด้วย โดยเฉพาะเส้นผมแม้ว่าขนตามแขนและขาของเขาจะไม่ดูโอ้อวดเหมือนเด็กผู้ชายบางคนอย่างแบล็กฟอเรสต์แต่ก็มีขนสั้นเล็กน้อยเช่นกัน แต่ในขณะนี้ขนที่แขนและขาของเขาหายไปหมดเกลี้ยงและสะอาดหมดจดสะอาดเสียจนตัวเขาเองรู้สึกไม่สบายท้องเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้วการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ดูไม่โดดเด่นแต่ทำให้รูปลักษณ์โดยรวมของเขาดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย อย่างไรก็ตามความสูงของฉันลดลงไป สองถึงสาม เซนติเมตร ไปมู่ฟานมองไปที่ไม้บรรทัดวัดส่วนสูงข้างแว่นด้วยใบหน้าที่มืดมน เดิมทีเขาสูง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เมตร แต่หลังจากใส่รองเท้าเขาก็สูงเกิน หนึ่งจุดแปด เมตร แต่ตอนนี้เขาสูงเพียง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เมตร ในรองเท้าซึ่งหมายความว่าความสูงสุทธิของเขาอาจอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรเท่านั้น ในขณะนี้เสียงของระบบก็ดังขึ้นจากใจของเขา โฮสต์ไม่ควรแปลกใจเมื่อรวมกับเจ้าของที่พักเมื่อคืนนี้ ระบบจะช่วยคุณปรับแต่งร่างกายของคุณเล็กน้อย ซึ่งรวมถึงคุณภาพผิวและรูปร่างตามธรรมชาติด้วย ในแง่ของสัดส่วนและด้านอื่นๆ คุณสามารถถือว่าเป็นแพ็กเกจของขวัญสำหรับผู้เริ่มต้นได้ ถ้าคุณปรับให้เหมาะสมก็ปรับให้เหมาะสมทำไมคุณถึงลดความสูงของฉันกลับคุณรู้ไหมว่ามันยากสำหรับฉันที่จะเติบโตไม่กี่เซนติเมตรเหล่านั้น เอาคืนมาให้ฉัน ไปมู่ฟานบ่นด้วยความโกรธระบบพูดอย่างจริงจัง โฮสต์โลกนี้แตกต่างจากโลกที่คุณรู้จัก แน่นอนว่าระบบนี้ต้องทำให้รูปลักษณ์ของคุณใกล้เคียงกับความงามของผู้หญิงในโลกนี้ ดังนั้นความสูงในปัจจุบันจึงสมบูรณ์แบบมากขึ้น ไปมู่ฟานขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่พอใจเล็กน้อย นี่ไม่เท่ากับให้ฉันทำศัลยกรรมพลาสติกทั้งตัวเหรอ ฉันไม่ชอบการทำศัลยกรรม ระบบกล่าวอย่างชอบธรรมว่า แน่นอนว่าไม่ใช่การทำศัลยกรรม แต่นี่คือการปรับรูปลักษณ์ของคุณให้เหมาะสมตั้งแต่ระดับพันธุกรรม ไปมู่ฟานตกตะลึงไปครู่หนึ่งและอดสงสัยไม่ได้ คุณหมายถึงความอัปลักษณ์เป็นความบกพร่องทางพันธุกรรมจริงหรือ มันไม่ได้เป็น ใช่ ไม่ใช่เหรอ ไปมู่ฟานเผชิญหน้ากับระบบเพียงไม่กี่คำ และเขารู้สึกเหมือนกำลังจะถูกชักจูง ดูเหมือนว่าจะมีความเป็นไปได้เช่นนั้นจริงหรือ เขารีบส่ายหัวเพื่อหยุดหัวข้อนี้ และเปลี่ยนเป็นเสื้อกีฬาแขนสั้นสีขาวและกางเกงครอปยาวถึงเข่า ที่ขาของเขาเขายังสวมถุงน่องผ้าฝ้ายสีขาวบริสุทธิ์ที่ดูเหมือนถุงเท้าฟุตบอลคลุมน่องทั้งหมดของเขา ไปมู่ฟานไม่คุ้นเคยกับการสวมมัน แต่เมื่อเห็นว่าเด็กผู้ชายคนอื่นสวมมันลิวฮาโอยูยังบอกเขาว่านี่คือชุดกีฬาที่เด็กผู้ชายทุกคนต้องสวม ดังนั้นเขาจึงต้องสวมมันด้วย หลังจากเปลี่ยนชุดกีฬาแล้วไปมู่ฟานก็ไปที่สนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ข้างนอกกับเด็กผู้ชายคนอื่นๆ เด็กผู้หญิงในชั้นเรียนมาถึงสนามเด็กเล่นก่อนหนึ่งก้าวแล้วและกำลังรอครูพลศึกษาอย่างเบื่อหน่าย เมื่อพวกเขาเห็นเด็กชายปรากฏตัว พวกเขาทั้งหมดก็มองด้วยดวงตาที่สดใส และคนที่มองไปมู่ฟานนั้นมีดวงตาหลายคู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งซึ่งครอบครองส่วนใหญ่ จบบทนี้